สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Dig กู้ซาก เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ลาฟ เฟียนเนส รับบท บราวน์ และ แคลรี่ มาริแกน รับบท อีดิธ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังสร้างจากเรื่องจริง บราวน์ นักขุดหาสมบัติ ได้รับจ้างจากคุณนายอีดิธ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกกรุงลอนดอน เมื่อบราวน์เดินทางไปถึงบ้านของอีดิธ อีดิธนำบราวน์ไปยังเนินดินที่เธอและสามีเธอซื้อไว้ เธอบอกให้บราวน์ขุดดินตรงเนินเนินหนึ่ง ซึ่งเธอรู้สึกว่าต้องมีอะไรแน่ๆ แต่บราวน์แนะนำให้ขุดอีกเนินดิน เพราะเนินดินที่อีดิธแนะนำนั้นไม่น่าจะมีอะไร แต่อีดิธยืนยันให้ขุดเนินดินนี้ บราวน์จึงไม่พูดอะไร หลังจากนั้นทั้งสองจึงนั่งพูดคุยกันในบ้าน อีดิธเสนอค่าจ้างให้บราวน์จำนวนหนึ่ง แต่บราวน์บอกว่าค่าจ้างแค่นี้ไม่พอหรอก ทันใดนั้น โรเบิร์ต ลูกชายของอีดิธวิ่งเข้ามา อีดิธจึงแนะนำให้บราวน์รู้จักกับลูกชายเธอ ขณะที่บราวน์กำลังปั่นจักรยานกลับ เขามองไปที่เนินดินดังกล่าว อยู่ดีๆ คนขับรถของอีดิธขับรถมาจอดข้างๆบราวน์และยื่นจดหมายให้ ทำให้บราวน์ตัดสินใจทำงานให้อีดิธ เมื่อถึงวันทำงาน บราวน์บอกให้อีดิธหาลูกมือให้เขาอีก2คน และหาบ้านใกล้ๆให้เขาพัก เพราะเขาค่อนข้างเดินทางไกล อีดิธจึงจัดหาสิ่งที่บราวน์ต้องการให้ บราวน์เริ่มขุดไปเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่ง ขณะที่เขาขุดดินอยู่ อีดิธมาตรวจเยี่ยมงาน เธอจะลงไปยังบริเวณที่ขุด แต่บราวน์ห้ามไว้ เพราะดินเปราะบางมาก บราวน์จึงลงไปขุดแทน ให้อีดิธรออยู่ข้างบน ทันใดนั้น ดินถล่มลงมาทับตัวบราวน์จนมิดตัว อีดิธรีบตะโกนให้คนแถวนั้นมาช่วย ทุกคนช่วยกันขุดดิน จนเจอกับร่างบราวน์นอนสลบอยู่ อีดิธรีบผายปอดให้บราวน์ จนบราวน์สามารถฟื้นขึ้นมาได้ บราวน์จึงกล่าวขอบคุณอีดิธที่ช่วยชีวิตเขา เขาจึงกลับไปทำงานต่อ ในช่วงเวลานั้นเอง อีดิธเริ่มมีอาการแสบหน้าอก เมื่อเธอให้หมอมาตรวจดู เธอพบว่าเธอเป็นโรคกรดไหลย้อน เธอจึงพยายามหาทางรักษา จนมีวันหนึ่ง ขณะที่บราวน์ขุดดิน ลูกมือของบราวน์คนหนึ่งขุดเจอโลหะอย่างหนึ่ง บราวน์รีบวิ่งไปบอกเรื่องนี้แก่อีดิธ อีดิธจึงดีใจมากที่เธอคิดถูกว่าต้องขุดที่เนินตรงนี้ ข่าวการขุดพบรู้ไปถึงเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์อิปวิช เจ้าหน้าที่อิปวิชจึงเดินทางมายังบ้านอีดิธและจะขอซื้อของที่ขุดขึ้นมาได้ เพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ แต่อีดิธไม่ได้ตอบอะไร เวลาผ่านไปหลายวัน อีดิธอาการกรดไหลย้อนไม่ดีขึ้น เธอจึงเดินทางไปลอนดอน เพื่อพบหมอที่เก่งกว่า หมอจึงบอกว่าโรคนี้ยังไม่มีทางรักษา ถ้าอาการกำเริบอีก อาจถึงตายได้ ซึ่งในตอนนั้นบราวน์สามารถขุดพบอะไรได้บางอย่าง เขาจึงรีบแจ้งเรื่องนี้แก่อีดิธ อีดิธที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง มาดูสิ่งที่บราวน์ค้นพบ บราวน์บอกว่าเขาได้ค้นพบเรือโบราณ น่าจะเป็นยุคไวกิ้งหรือเก่ากว่านั้น เขาไม่รู้อายุจริงๆของเรือลำนี้ อีดิธจึงมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ หลังผ่านไปไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์บริติชซึ่งมีชื่อว่าฟิลิป เดินทางมายังที่ขุดพบของบราวน์ ฟิลิปได้นำข้อกฎหมายมาให้อีดิธและบอกเธอว่า เขาจะเป็นคนคุมการขุดของที่นี่เอง เพราะถือว่าเป็นสมบัติของชาติ อีดิธเห็นใจบราวน์ที่อุตส่าห์ขุดมาก่อน แต่เธอก็ช่วยอะไรบราวน์ไม่ได้ บราวน์ถูกฟิลิปใช้งานเป็นคนงานเท่านั้น ทำให้บราวน์ไม่พอใจ เขาจึงปั่นจักรยานกลับบ้าน และไม่คิดจะกลับไปทำงานที่นี่อีก ขณะที่เดินทางกลับ บราวน์ได้เจอกับโรเบิร์ต โรเบิร์ตจึงถามว่า บราวน์กำลังไปไหน บราวน์ตอบว่า ลาก่อนโรเบิร์ต และเขาก็จากไป โรเบิร์ตจึงรีบกลับบ้าน และคว้าจักรยานปั่นไปในเมือง เพื่อตามหาบ้านของบราวน์ จนเมื่อบราวน์ถึงบ้านสักระยะ และปรับทุกข์กับภรรยาของเขา ทันใดนั้น บราวน์เห็นโรเบิร์ตปั่นจักรยานอยู่ เขาจึงเรียกโรเบิร์ตมา และถามว่ามาที่นี่ทำไม โรเบิร์ตตอบว่า เขามาตามให้บราวน์ทำงานให้เสร็จ บราวน์จึงโทรหาอีดิธเพื่อให้มารับตัวลูกชาย อีดิธจึงเดินทางมาพร้อมกับญาติชื่อ ลอรี่ เธอจึงขอโทษบราวน์ที่โรเบิร์ตมาก่อกวน บราวน์กลับไปทำงานที่เนินดินแห่งเดิม ซึ่งฟิลิปได้นำคณะทำงานมาเพิ่มด้วย หนึ่งในนั้นคือ เพ็กกี้ ซึ่งเธอมากับสามีชื่อว่า สจวต สองสามีภรรยาจึงช่วยงานขุดดิน ฟิลิปเล่นงานขุดของเขา เพราะใกล้จะเริ่มสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้น งานขุดวัตถุโบราณต้องหยุดทันที การขุดของฟิลิปเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะฟิลิปไม่เชี่ยวชาญบริเวณนี้ อีดิธจึงบอกให้ฟิลิปลดทิฐิ แล้วให้บราวน์มาคุมงานแทน ฟิลิปจึงยอมทำตาม เมื่อบราวน์มาคุมการขุด มีวันหนึ่ง ขณะที่เพ็กกี้กำลังขุดอยู่นั้น เธอกำลังเดินไปอีกที่หนึ่ง ขาเธอไปเหยียบอะไรบางอย่าง เมื่อเธอลองขุดตรงนั้น เธอพบกับวัตถุโบราณ ทำให้บ่งบอกได้ว่า เรือลำนี้อยู่ในยุคแองโกลแซกซอน ซึ่งก่อนยุคไวกิ้งอีก หลังจากวันนั้น คณะทำงานขุดได้ของวัตถุโบราณจำนวนมาก ซึ่งการขุดพบนี้ ลอรี่ถ่ายรูปเก็บไว้ตลอด จนเมื่อของโบราณมากขึ้น ฟิลิปคิดจะนำของทั้งหมดไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์บริติช แต่อีดิธไม่ยอม เธออยากให้บราวน์เก็บไว้เอง เพราะตอนนี้เขาใกล้สงครามโลก พิพิธภัณฑ์บริติชน่าจะกำลังนำของโบราณออก บราวน์จึงนำของทั้งหมดเก็บไว้ที่บ้านของอีดิธ เมื่อของโบราณมีมากเกินไป สจวตจึงนำของบางอย่างไปห้องแลบของพิพิธภัณฑ์บริติชเพื่อนำไปตรวจสอบอายุที่แท้จริง เขาได้ทิ้งให้เพ็กกี้อยู่ที่ขุดแห่งนี้ เพ็กกี้จึงได้รับความกรุณาจากอีดิธทำให้เพ็กกี้เริ่มสนิทกับลอรี่มากขึ้น โดยมีคืนหนึ่ง เพ็กกี้และลอรี่อยู่กัน2 ต่อ 2 ทั้งสองนั่งพูดคุยกัน ไม่ได้มีอะไรเกินเลย แต่เพ็กกี้รู้สึกอะไรบางอย่าง เมื่อการขุดทั้งหมดสิ้นสุดลง ไม่พบของโบราณเพิ่มเติม อีดิธจึงเรียกให้สื่อมวลชนและชาวบ้านมาฟังผลการขุด เมื่อถึงวันฉลอง อีดิธประกาศให้แก่ผู้คนฟังว่า เธอต้องขอบคุณคุณบราวน์ที่เป็นผู้บุกเบิกครั้งนี้ทำให้ผู้คนได้เจอกับของโบราณชิ้นต่างๆ บราวน์ถึงกับตื้นตัน เพราะเขาไม่นึกว่าอีดิธจะกล่าวถึงเขาในฐานะนักขุด ซึ่งวันนั้นเอง สจวตทะเลาะกับเพ็กกี้ จนเพ็กกี้ตัดสินใจแยกทางกับสจวต เพ็กกี้จึงไปพบกับลอรี่ ซึ่งตอนนั้นลอรี่ได้รับหมายเรียกให้เข้าค่ายทหาร ทั้งสองจึงบอกลากัน ในตอนนั้นสุขภาพอีดิธย่ำแย่ลงมาก โรเบิร์ตที่อยากแสดงให้เห็นว่าเขาดูแลตัวเองได้ จึงให้อีดิธมานอนบนเรือโบราณ เขาจะเล่นเป็นกัปตันเรือ พาแม่ไปทั่วจักรวาล เพราะเขารู้ว่าใกล้ถึงวาระสุดท้ายของแม่แล้ว ซึ่งก่อนที่อีดิธจะตายไป เธอได้ตัดสินใจยกของโบราณทั้งหมดที่ขุดพบให้กับพิพิธภัณฑ์บริติชเพื่อจัดแสดงให้ผู้คนรับรู้ เธอยังให้เครดิตกับบราวน์อีกครั้ง จากการที่เขาเป็นนักขุดคนแรก ซึ่งปัจจุบันชื่อของบราวน์จัดแสดงอยู่ต่อท้ายชื่อของอีดิธในพิพิธภัณฑ์บริติช จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกดีครับ เพราะหนังสร้างจากเรื่องจริงทำให้ดูน่าติดตาม และนักแสดงแสดงได้ดีมากครับ ใครชอบหนังดราม่าสร้างจากเรื่องจริง แนะนำครับ หนังดูได้เพลินๆ สนุกดีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ